ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กูรูจะมาอัปเดตข่าวนะคะ ได้มาจากไทยโพสต์นะคะ วันนี้อัปเดตเรื่องม็อบนะคะ วันนี้ม็อบยืนยันจุดหลักแล้วค่ะ ว่าม็อบจะไปห้าแยกลาดพร้าว ไปแยกอุดมสุข แล้วก็วงเวียนใหญ่ค่ะ ถ้าใครอยู่ย่านนั้นก็เตรียมตัวให้ดีนะคะ ใช้ชีวิตให้ปกติอยู่กับมันให้ได้นะคะ เราต้องผ่านมันไปได้ค่ะ เมื่อวานนี้มาสาทรเพียบ <laughs> อุ๊ย จริงๆเมื่อวานน่าจะเป็นวันที่แห่พระแม่เนาะ แห่พระแม่จากวัดแขกอะค่ะ ทุกปีถนนเส้นนั้นก็จะแน่น อ๋อ เมื่อวานนี้ก็แน่นเหมือนกันนะ แต่แน่นม็อบ โอเค อย่าลืมนะคะ วันนี้ม็อบ ห้าแยกลาดพร้าว อุดมสุข แล้วก็วงเวียนใหญ่นะคะ วางแผนการเดินทางให้ดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องหงุดหงิดนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ทำงานอยู่ในออฟ อยู่ในกรุงเทพนะคะ อยู่ในออฟฟิศอะ จะได้วางแผนการเดินทางกลับบ้านได้ถูกนะคะ เลือกเส้นทงเล่นเส้นทางอะไรเงี้ย อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กูรูด้วยนะคะ เดี๋ยวกูรูจะกลับไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะ ใจเย็นๆ เราสักสองสามวันค่ะ กูรูงานเยอะค่ะ ติดม็อบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ